พุทธบูชามหาเตจวันโตธรรมา บูชามหาปัญโยสังฆบูชา มหาโภควาโหติโรกนาทางอคิบุพัง บูชายันติ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนามัสสามิสุปฏิปันโนภควโต สาวกสังโฆ สังฆัง นามา มิ
ระยะทาง 20 กิโลเมตร 10 ชั่วโมง ในการภาวนาแผ่ผลบุญปรับภพภูมิ ณ ม่อนโล้นหลวง จังหวัดพะเยา สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ดินแดนเมืองลับแล ไปตามหาความฝันที่เป็นจริง สถานดินแดนแห่งนี้ ยังมีอยู่บนม่อนโล้นหลวง พระครูไทยนำพาคณะสงฆ์ ไทยศรีลังกา พร้อมคณะลูกศิษย์เดินธุดงค์ สวดมนต์ ทำสมาธิ แผ่เมตตา
สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัส สะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต ทัสสะ พุทธังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิธัมมังชีวิตั
ยาวนิพพา
นังสรณังคัจฉามิสังฆังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธัง ยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิทุติยัม อิมินาบุญญากรรมเมนะอุปัชฌายะคุณุตตราอาจาริโยปการาจมาตาปิตาจยาตกาสุ
ริโยจันทิมา
ราชาคุณวันตานาราปิจา
สมมา
ราชาอินทาจาโรกปาราชเทวตายโมมิตามนุสาจมัจจตาเวริกาปิจา
สเพสัตตา
สุขีโหนตุปุญญานิปกตา